สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะมาทำคลิป Unbox นะครับรอกตกปลาให้ชมกันนะครับห่างหายไปนานนะน้าหนวดไม่ค่อยได้ทำหรอกนะครับคลิป Unbox หลังๆน้าหนวดจะทำเกี่ยวกับคลิปรีวิวหลังการใช้งานพร้อม Unbox ไปในตัวพร้อมกันนะครับแต่วันนี้เฮ้ ใช่ปะวะ Daiwa Garuda นะครับ100 HS นะครับหมุนซ้ายนะครับตัวนี้เป็นรอบ7นะครับไม่ใช่ของน้าหนวดนะของลูกค้าน้าหนวดนะครับน้าเป็นหนึ่งจากจังหวัดลำปางนะครับก็อยากได้นะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้น้าหนวดช่วย จัดการให้หน่อย จัดให้น้าหนวดจัดให้ได้เลยนะครับแต่ข้อแม้นะครับขอเอามารีวิวก่อนนะครับตัวนี้สวยนะครับนะใครที่เคยใช้แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมครับน้าหนวดรีวิวอ้าวมาครับวัยรุ่นครับมาชมกันเลยนะครับน้าหนวดเองก็ห่างหายจากการรีวิวรอกตกปลานานแล้วเหมือนกันนะก็ตั้งแต่เจ้าทาทูล่านะครับก็เงียบไปเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ซื้อนะอ้าวตัวนี้มาดูของน้าเป็นหนึ่งนะครับจริงๆแล้วน้าเป็นหนึ่งเนี่ยก็เป็นลูกค้ากบยางของน้าหนวดนะครับเราคุยกันมาสักพักแล้วแหละนะเป็นหนึ่งก็ฝากให้หารอกให้หน่อยนะครับน้าหนวดก็แนะนำไปก็ถ้าเล่นก็ถ้ามีงบประมาณเนาะก็เล่นของแบรนด์เนมไปหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้สบายใจด้วยนะครับทั้งงานรับประกันอะไรต่างๆนานาอะไรที่ยังมีขายในท้องตลาดอะไรแบบนี้นะตัวนี้มาดู Garuda นะครับ100 HSL SD อ่ะตัวนี้นะครับสเปคข้างกล่องเป็นยังไงตัวนี้ก็เป็นการรีวิวแบบ Unbox นะน้าหนวดไม่ได้รีวิวแบบการใช้งานเนาะเพราะว่าเพิ่งไปจัดมาให้นะเป็นหนึ่งเขานะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวปี 2020 นะครับ Garuda 100 HS LSD นั่นเองนะครับอ่ะไปดูสเปคข้างกล่องกันนิดนึงนะครับก็ ตัวนี้มี TWS ก็คือเทคโนโลยี T-Swing System นั่นเองนะครับ รอบ 7.1 ต่อ 1 นะครับน้ำหนัก 195 กรัมนะครับแล้วก็ Max Drag นะครับอัตราเบรกที่เหมาะสมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็อัตราการเก็บสายตอนการหมุนแขน 1 รอบเนี่ยอยู่ที่ 75 เซนติเมตรแล้วก็แบริ่งทั้งหมดมี 7 ลูกนะครับ นะครับอัตราการเก็บสายนะครับก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น รอกหยดน้ำนะครับที่มีการเก็บสายที่พอสมควรเลยแหละนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆนานามากมายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดให้ดูนิดนึงนะครับน้าหนวดมีความสงสัยนิดนึงเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของไอ้ Garuda เนี่ยมันคล้ายกับทาทูล่ามากๆเลยนะครับฉะนั้นน้าหนวดเลยเกิดการอยากคลายข้อสงสัยนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับมาดูสเปคข้างกล่องนะครับนี่นะครับอัตราทด 7.1 เหมือนกันตัวนี้เป็นตัวที่น้าหนวดใช้อยู่ปัจจุบันนะครับทาทูล่านะครับน้ำหนัก 195 กรัมต่างกันนิดนึงเพราะว่า spool น่าจะหนักกว่าแค่ 5 กรัมเท่านั้นเองสำหรับเจ้า Garuda นะครับอัตรา การเบรกที่เหมาะสมสูงสุดอยู่ที่ 5 กิโลกรัมนะครับเท่ากันเลยนะครับอัตราการเก็บสายนะครับก็อยู่ที่เจ้า Garuda นี่จะเก็บมากกว่าเพราะว่า spool นะครับน่าจะมี diameter ที่ใหญ่กว่านิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็แบริ่งเท่ากันนะครับฉะนั้นเกิน 50% น้าหนวดฟันธงได้ว่าเขาเรียกว่าไส้ใน แทบจะเหมือนกันเลยยกเว้น spool SV นะครับที่ Garuda ไม่มีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปีผลิตเหมือนกันแล้วก็ผลิตในประเทศไทยรอกทั้ง2ตัวเนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ย made in Thailand นะครับบอกไว้ก่อนเลย มาต่อกันที่ Garuda กันดีกว่านะมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือน้าหนวดก็แกะมาที่ร้านแล้วแหละนะเอามาดูในกล่องมีอะไรบ้างก็มีตัวรอกนะครับวางไว้ก่อนนะครับใบรับประกันนะครับจากบริษัท Daiwa Seiko นี่นะครับตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะบางทีการรับประกันเนี่ยบางคนอาจจะว่าไม่สำคัญอาจจะจัดการเองได้อะไรได้แต่ตัวนี้ก็คือเขาทำมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น manual นะครับ manual ของรุ่น Garuda นั่นเองนะครับก็มีตัว 100H 100HL 100HS นะครับตัว 100H เนี่ยก็น่าจะเป็นรอบ 6 นะครับถ้าน้าหนวดจะไม่ผิด HL นี่ก็คือตัวรอบ 6 หมุนซ้ายนะครับ HS ก็คือตัวรอบ 7 หมุนขวาHSL รอบ 7 หมุนซ้ายประมาณนั้นนะครับ นะในกล่องมีประมาณนี้มีแค่นี้เองนะครับก็มีนี่แหละมี ใบรับประกันกับ manual นั่นเองแล้วก็ ตัวรอกนะครับตัวนี้เบิกมาจากร้าน Kingfisher นะครับ Kingfisher สาขา 3 นะครับที่อยู่ตรงสุเหร่าซีลอนะครับอยู่ตรงโค้งสุเหร่าซีลอนะครับติดต่อบังอีกได้นะครับมาดูตัวรอกกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ สุดยอดนะครับสีมันสวยจริงๆนะตัวเนี้ยบอกตรงเลยใครได้ไปนี่แทบไม่ต้องไปแต่งอะไรมันแล้วนะครับเนี่ยดูสิ โอ้โห เฮ้ย สวยงามว่ะนะครับคือจากที่น้าหนวดรีวิวตรงนี้เลยเนี่ยที่แล้วก็ที่จับมาที่ร้านเนี่ยดูแขนสิครับเนี่ยดูโอ้โหสีม่วงไม่ต้องแต่งแล้วอ่ะแล้วมันเป็นม่วงแบบประกายเงาๆนะครับเขาเรียกว่าสีเมทัลลิกนะครับคือม่วงประกายนะครับ เหมือนสีปีกแมงทับด้วยตัวนี้นะครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กมี 20 ระดับ นะครับเพราะว่าน้าหนวดใช้ทาทูล่าอยู่ตัวนี้ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับพอดีน้าหนวดไม่ได้เอามาเทียบมันพอดีตัวรอกมันติดอยู่ที่คันเบ็ดในรถนะครับนี่มาดูรอบๆกัน โอ้โหนะ Made in Thailand นะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์นี่รับประกันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับสติกเกอร์นะครับ สวยงามสวยงามสวยงามนะครับดูรอบๆกันก่อนนะตัวนี้ก็เขียนไว้ว่า 7.1 Garuda 100 HSL นั่นเองนะครับเนี่ยคือองค์ประกอบคล้ายๆทาทูล่าเลยเหมือนกันเลยนะหนวดว่าเหมือนกันเลยแหละนะครับแทบไม่ได้แตกต่างกันแล้วรอกผลิตปีเดียวกันด้วยนะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับแต่ว่า design by Japan นี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ตรงนี้ นะครับ Made in Thailand Design this อะไรสักอย่างนี่แหละby Japan นี่เป็นไงล่ะควบคุมการผลิตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละของเขาอะนะเพราะว่า เทคโนโลยีญี่ปุ่นนะครับก็ยังไงก็ต้องควบคุมการผลิตอยู่ด้วยเป็นยังไงโอ้โหโคตรลื่นอ่ะเนี่ยดูเด้ โห สุดยอดนะครับ ยอดจริงๆนะสวยสวย spool โคตรสวยอ่ะสีม่วงสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีนี่ T-Swing นะครับเทคโนโลยีของทาง daiwa นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของทาง daiwa นะครับการปล่อยสายแบบ T-Swing นะครับเวลากดนะครับนี่ spool ก็จะหมุนออกไปสายนะครับก็จะมีอิสระในการไหลออกมานะครับก็ทำให้ ระยะในการตีเหยื่อออกไป มีเปอร์เซ็นต์ได้มากขึ้นนะครับกว่าปกตินั่นเองอันนี้ daiwa เคลมไว้นะไม่ใช่น้าหนวดเคลม <laughs> นะว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัว ฝาปรับคอน spool ก็เป็นสีเงินนะครับสีเงินเงาเลยนะครับในโอ้โหสวยจริงๆสวยจริงนะครับสวยจริงเดี๋ยวน้าหนวดขออนุญาตนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูรอบๆอีกนิดนึงนะครับโอ้แขนสีม่วงนี่มาสวยงามเลยนะครับแขนนี่มาสวยงามเลย Stardex มีเสียงนะครับStardex มีเสียงนะครับ ตัวปรับคอน spool มานะครับในรูปแบบสีเงาเงินเลยนะครับสวยงามมากนะครับแต่ว่าเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับของทาทูล่าเลยนะครับตัวจับคอน spool เนี่ยตัวปรับเนี่ยมันจะเล็กไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้แหละนะครับก็ต้องค่อยๆปรับส่วนใหญ่คอน spool เราปรับกันแล้วก็ครั้งเดียวจบนะครับไม่ได้ปรับอะไรกันบ่อยนะครับดูความหมุนไม่ใช่ดูความหมุนดูความลื่นโอ้โห สุดยอดว่ะ แม่งลื่นจริงอ่ะเจ๋งมากเลย สวยและสวยด้วยนะครับสวยด้วยเนี่ยตัวเนี้ย สุดยอดเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัว ฝานะครับฝาด้านปรับหน่วงนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงตัว spool ด้วยอยากดูเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่เป็นไงแล้ว เวลาเปิดนะครับฝาปรับหน่วงตัวนี้ต้องใช้น่าจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญใส่ตัวนี้แล้วเปิดนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับ นี่มาดูซิเป็นยังไง หมุนเกลียวตัวนี้ออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็หมุนฝานะครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ย ไปด้านล่างนะครับแล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับแบบนี้นะครับฝืดนิดนึงนะครับค่อยๆแกะนะครับฝืดนิดนึง นี่ออกมาแล้วโอ้โห ถ้วยแม่งสวยว่ะ ตัวนี้คือตัวนี้ไม่ใช่ spool SV นะน้าหนวดบอกก่อนนะเป็น spool ของตัว garuda เขานั่นแหละนะครับน่าจะเป็นอ๋อตัวนี้ถ้วยยกด้วยนะครับเนี่ยถ้วยยกด้วยนะครับถ้วยยกก็เป็นระบบ แม่เหล็กของ ระบบหน่วงแม่เหล็กของทาง daiwa เขานั่นแหละนะครับเทคโนโลยีของเขานะครับนี่เลยโอ้โหให้ถ้วยสวยอะ spool สีม่วงงามเลยอะแต่ว่าตรงตัว spool เนี้ยไม่มีแบริ่งนะครับเป็นแค่ตัว เหมือนตัวเพจประกบอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับใช้แบริ่งที่ตัวฝานะครับนี่ตัวนี้นะครับแบริ่งที่ตัวฝากับแบริ่งที่ตัวคอน spool นะครับเป็นตัวประคอง ตัว spool นั่นเองนะครับ สวยงามนะครับสีม่วงและสีทองนะครับเฮ้ย มันเหมือนไอ้ตัวนี้นั่นหนวดเลยวะ <laughs> กบนะครับสมดือนาโนเอ้ยขอโฆษณานิดนึงเฮ้ยม่วงเหลืองม่วงทองคล้ายๆกันเลยอ่ะเอ้ยแม่งเจ๋งนะครับ สมดือนาโนของน้าหนวดฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกบยางสมดือ 2.5 เซนติเมตรขอโฆษณาหน่อยนะครับเอามาต่อที่ garuda นะครับนี่ครับนี่เป็น spool นะครับสวยงามนะครับ โอ้สีสวยสีสวยแล้วก็เป็นถ้วยนะครับถ้วยยกด้วยนะครับถ้วยยกตัวนี้นะครับยก step เดียวนะไม่เหมือนเทคโนโลยี อะไรนะ Hyper ไม่ใช่อะไรวะ SV Boot ของซิเลียนนะครับซิเลียนจะเป็นยก2 step แล้วนะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีเดิม กับเหมือนกับทางทาทูล่านั่นเองนะครับเอาเดี๋ยวประกอบก่อนดีกว่านะครับตอนใส่นะครับก็ใส่เข้าไปปกตินี่แหละนะครับแล้วก็ใส่ฝาเข้าไปนะครับ ใส่ฝาเข้าไปแบบนี้ ตรงๆไม่ใช่ตรงๆดิใส่ตามร่องที่เราบิดนะครับหมุนขึ้นมาปั๊บนะเนี่ยหมุนขึ้นมาให้มันประกบแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปนะครับปกติเหมือนทาทูล่าเลยนะครับคล้ายๆทาทูล่าเลย ครับแล้วก็มีเหรียญก็ใช้เหรียญบิด ขันแน่นให้เรียบร้อยนะครับอ่ะประกอบเรียบร้อยนะครับประกอบฝานะครับใส่ตัวนี้หมุนเกลียวใส่เรียบร้อยนะครับใช้เหรียญขันเข้าไปอีกทีนึงนะครับ สวยงามไหมล่ะวัยรุ่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะโอ้โห ถูกใจนะเป็นหนึ่งละนะครับน้าหนวดคิดไว้เลยนะครับน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับจากร้าน Kingfisher นะครับ Kingfisher สาขา 3 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะแถมด้วยตัวนี้มาให้ด้วยนะครับกระดี่จัดเต็มใช่ปะวะกระดี่จัดเต็มไม่ใช่ดิกระดี่จัดเต็มของค่ายอะไรวะคันไม้คันมือมั้งเนี่ยใช่ไหม กระดี่จัดเต็ม ไม่รู้ของค่ายไหนวะ เนี่ยคันไม้คันมือนี่ไงยี่ห้อคันไม้คันมือนะครับของกลุ่มเด็กตกปลานั่นแหละนะครับ นะครับกระดี่จัดเต็มนะครับนี่แถมมาให้ด้วยสีม่วงเหมือนกันเลยนะครับโอ้ขอบคุณบางอีกมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรีวิว unbox ง่ายๆนะครับของน้าหนวดนะครับก็คือ สินค้าไม่ใช่ของน้าหนวดนะครับไม่กล้าที่จะไปทำอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้านะครับลูกค้าที่ซื้อกบยางฝากซื้อนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วย garuda นะครับ100 HSL SD นั่นเองรอบ 7 นะครับตัวนี้น่าจะถูกใจนะเป็นหนึ่งแน่นอนนะครับน้าหนวดรับรองได้นะครับก็ขอบคุณมากนะเป็นหนึ่งที่ให้น้าหนวดเอามารีวิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งต่อนะครับภายในวันพรุ่งนี้คิดว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้น่าจะทันที่นะเป็นหนึ่งเอาไปใช้งานแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับชื่นชมความสวยงามของ Daiwa Garuda เท่านั้นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายปูนปูน